จากการตระเวนดูสภาพน้ำท้ายเขื่อนอุบลรัตน์หลังจากที่เขื่อนอุบลรัตน์ได้ระบายน้ำลงสู่ลำน้ำพอง โดยวันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายน 2565 ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ที่ 2,161.52 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น 88.90% ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่าง 99.98 ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนอุบลรัตน์ยังสามารถรับน้ำได้อีก 269.78 ล้านลูกบาศก์เมตร บริเวณท้ายน้ำพบว่าหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบ น้ำเอ่อท่วมนาข้าวและพื้นที่การเกษตรจมอยู่ใต้น้ำและบางจุดน้ำพองเอ่อล้นตลิ่ง โดยเฉพาะในเขตอำเภอน้ำพอง ซึ่งเป็นด่านแรกในการรองรับมวลน้ำที่ระบายมาจากเขื่อนอุบลรัตน์เช่นที่บ้านบึงเป่งตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองนาข้าวถูกน้ำพองเอ่อท่วมจมใต้น้ำเสียหายหลายพันไร่ ตามลำห้วยต่างๆอย่างที่ห้วยอีตือบ้านบึงเป่งชาวบ้านก็ได้ใช้กระสอบทรายที่ทางปภ.ขอนแก่นนำมาให้ไว้กั้นพนังใต้สะพานไม่ให้น้ำไหลย้อนไปท่วมนาข้าวซึ่งเมื่อปีที่แล้วบริเวณลำห้วยอีตือแห่งนี้ถูกน้ำพองกัดเซาะจนพนังขาดทำให้มวลน้ำไหลเข้าท่วมนาข้าวเสียหายเป็นบริเวณกว้างรวมทั้งนาข้าวที่อยู่เขตรอยต่อที่บ้านโคกท่าตำบลหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่นน้ำท่วมเต็มท้องทุ่ง จากการสอบถามนายสมชายปองในผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบึงเป่งตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองบอกว่าตนพร้อมชาวบ้านได้เฝ้าติดตามมวลน้ำมาตลอดสัปดาห์และว่าปีนี้น้ำมาเร็วมากขณะที่มวลน้ำบริเวณเขื่อนป้องกันตลิ่งน้ำพองบริเวณบ้านนาเพียงหมู่ที่ 4 ตำบลสำราญอำเภอเมืองขอนแก่นก็มีระดับน้ำสูงขึ้นอย่างมากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ติดกับลำน้ำบริเวณนี้บอกว่าปีนี้น้ำขึ้นสูงและท่วมมากกว่าปีที่แล้ว และที่สะพานฉลองขอนแก่น 200 ปีบ้านโคกท่าตำบลหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่นซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำที่ไหลมาตามเส้นทางน้ำจากลำน้ำพองเช่นกันน้ำได้ไหลเชี่ยวบางจุดล้นตลิ่งโดยเฉพาะที่ลุ่มต่ำก่อนที่มวลน้ำจะไหลไปสมทบกับลำน้ำชีในพื้นที่เขตตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่นและไหลเข้าสู่ในพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม และนี่คือสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์และสภาพน้ำทั่วไปในจังหวัดขอนแก่นครับ